ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทางดีๆมาฝากเป็น ฮานอยพอลี่เนาะค่ะเป็น เจาะ รวมนอยเจาะนอยเนาะค่ะมื้อนี้ก็สายแล้วไปถ่ายคลิปเพิ่งเข้าบ้าน ค่ะ พอลี่เพิ่นก็ติดธุระ มาฮอดแม่ตุ๋ยก็ฟ้าวสิเอาลงช่องให้ FC ได้เอาไปพิจารณาลงทุนเนาะค่ะไปวิเคราะห์เบิ่งว่ามักตัวใดชอบตัวใดไปจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ มีเลขวิ่งแหน่ จับคู่แหน่เนาะค่ะถ้าบ่มักก็สิเอาไป เปรียบเทียบ ใส่ความฝันตัวเองว่ามีตัวใดแหน่เข้ากันบ่ไปจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ มื้อนี้พอลี่ก็ติดธุระแม่ตุ๋ยก็สิเอามาเว้าเอง ได้แต่ตัวเลขมาเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นนั่นเพิ่นไปธุระเนาะค่ะเพิ่งเข้าบ้านมา ก็เพิ่งจะมาเห็นเนาะค่ะ สิฟ้าวมาลงให้เนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะได้แต่ตัวเลขมา ลงให้ FC ก็อีกบ่นานเกินรอก็จะได้เห็นเนาะค่ะ ก็ เข้าบ่เข้าก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะทางช่องเขามี ก็มีหน้าที่หาเลขหาหวยเนาะค่ะ ตามหาคนฝันแม่นบ่ว่าสิฝันแม่นแล้วก็ มีเลขคำนวณแหน่ เลขโทรแหน่เนาะค่ะหลายอย่างหลายแนว ช่องเขามีทั้งฮานอย ทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยเนาะค่ะมีครบชุดเนาะค่ะ FC ผู้ใดมักแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาขอได้เนาะค่ะมักให้ตามอาจารย์ใด ของผู้ใดจั่งซี้ล่ะค่ะ ทางช่องเราก็สิจัดให้เนาะค่ะ บ่ว่าสิว่าของอาจารย์สมหมาย หรือว่าชุยฉาย แล้วก็ หลายๆท่านหลายๆคนเนาะค่ะที่เป็น ที่ให้เกี่ยวกับเลขเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ ของอาจารย์อิฐมื้อนั้นล่ะเนาะค่ะ แล้วแม่ตุ๋ยก็บ่ค่อยบ่มีเบอร์เพิ่นเนาะค่ะติดต่อเพิ่นบ่นั่น นอกจากหมอรวย ส่ง LINE มาให้จั่งสิได้ลงนั่นก็ ทัก LINE บอกเพิ่นเพิ่นก็ส่งให้เนาะค่ะ ทางช่องเราก็ ทีมงานเดียวกันบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ผู้หนึ่งได้ก็ส่งให้ผู้หนึ่งเนาะค่ะ FC ผู้ใดอยากได้ของอาจารย์ใด ก็จัดให้เนาะค่ะตามคำขอเนาะค่ะ เพื่อนบ้านตำลาวนี่มื้ออื่นก็เป็นมื้อ วันจันทร์เนาะค่ะ มื้อวันจันทร์เพื่อนบ้านตำลาวนี่ก็แม่นหลายๆ เพราะว่าสิความฝันแม่เขียวน้อย แหน่ แม่ไพ แม่ไพเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะค่ะก็อยากหลุดแหน่เด้อ มีแน่ๆก็มีแม่เขียวน้อยเนาะค่ะแม่น เจ๊นี่บ่เป็นโตเนาะค่ะมีแต่ได้ตีเอา แม่เขียวน้อยนี่เพิ่นฝันเป็นตัวเลยเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาว่าหั้น เลข4ตัวเนาะค่ะเข้า46ภายใน4ตัวมันมี46เต็มๆเนาะค่ะ สุดยอดอีหลีเนาะค่ะเลขเพื่อนบ้านตำลาวแม่เขียวน้อยเนาะค่ะ เป็นเลขฝันเนาะค่ะฝันแม่นอีหลีเนาะค่ะภูมิเจ้าที่เพิ่นดีดีค่ะ หันมาเข้าฮานอยพอลี่เนาะค่ะ ฮานอยพอลี่ก็สิมี ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดเนาะค่ะ มีชุดรวมแล้วก็ชุดเจาะเนาะค่ะพอลี่ก็ได้ หันบ่ลงสวยแหน่ก็ FC ก็คอมเมนต์มาขอเนาะค่ะ ผู้เขาเจ้าเคยเล่นเคยลงทุนเขาเจ้าก็ จอบถ้าเบิ่งอยู่ว่าลงไปจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้ก็สวยเติบหนึ่งแล้วเด้อค่ะ ยังบ่ลงเพิ่งเข้าบ้านเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดรวมนะคะ ชุดรวม ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดเอา <coughs> ตัวเลขคือบ่เห็นเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้ยหาลวดหาลายค่ะ ตัวเลขบ่ชัดเจน อันนี้เป็นของคือมืดจ้ะให้อยู่หุ่มเดี๋ยวเด้อ <laughs> โอ้ยหา ลาบหา โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะ อ้าวจะส่องเลขให้เบิ่งค่ะมันบ่ค่อยเห็นค่ะ อันนี้เป็น FC ก็สิว่าบ่เห็นเลข มันบังแสงหา โอ้ยหา ลายกัน ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาด8536จับคู่3865โอ้ยมันล่มนะค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว FC เขาจะตาลายแล้วเดี๋ยวเด้อค่ะ <coughs> มันล่มค่ะโชว์เลขบ่ได้นะเดี๋ยว จั่งใดสิเห็นเลขนะ FC ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดเด้อค่ะ8536จับคู่3865 3568ค่ะ พิเศษปกติ VIP 1947จับคู่41 79 49 71เบิ้ล2277เด้อค่ะ เลขจะบ่ชัดเจนปานใดค่ะ จะโชว์ให้เบิ่ง แคปหน้าจอไปเด้อค่ะ มันล่มไหมค่ะ ลมโกก หน้าบ้านอัน สวนผักนี่มันโล่งแม่ตุ๋ยมาถ่ายอยู่สวนผัก ต้นไม้เต็มร่ม แคปหน้าจอไว้นะค่ะ โชว์เลขยาก <coughs> เดี๋ยวจะเป็นชุดร่วมนะคะ เดี๋ยวเบิ่งชุดร่วมบ่หันเบิ่งชุดจอบ่หันบัดนี้เบิ่งชุดร่วม <coughs> มันโชว์ยากจ้ะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ โชว์ผู้เดียวก็ยากยากอยู่เด้อจ้ะเอา เห็นบ่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแม่ตุ๋ยจับอยู่ผู้เดียว สีแดงๆชุดจับเองเด้อค่ะอยู่ด้านนี้ อันที่ดาวเป็นเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดดาวประทับไว้ มันล่มไหมค่ะ หาอันอวยหาลวดหาลายกัน ตัวเลขสิชัดบ่นะ ที่อันอวยไปอวยมาบ่แม่นหยังเด้อค่ะ อวยหา ทางบ่หม้องใดแจ้ง มันสะท้อนแสงค่ะ <coughs> แคปหน้าจอไว้จ้ะก็ซูมเบิ่งค่ะตัวใหญ่ปานใดก็ได้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ โชว์ผู้เดียวมันโชว์ยากทั้งลมค่ะ อันนี้เป็นชุดลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดพิเศษปกติ VIP เป็นชุดเจาะเนาะค่ะ ตามนี้นะคะ โอ้ย ปวดแขนเนาะค่ะสมาสิโซ่แล้วก็ได้ลม ตอนนี้เพิ่นติดธุระมื้อนี้ค่ะ บ่ได้มาโชว์เลขให้ค่ะ ทั้งถ่ายทั้งโชว์เองโชว์ยากเนาะค่ะ มื้อนี้โชว์รอบเดียวเป็นจั่งใดค่ะ FC เฮงๆปังๆค่ะมื้อนี้ กับฮานอยพอลี่ชุดเจาะชุดร่วมค่ะ ผู้ใดมักวิ่งก็ เลขวิ่งเพิ่นก็ให้มาพร้อมเนาะค่ะ ผู้ใดมักจับคู่ก็จับเพิ่นจับบ่แน่ปานใดเราก็ สามารถเอาไปจับเองเอาเนาะค่ะ บ่มัก FC มักชุด ร่วมนี่เด้อค่ะ ขอลาว4ตัวจะแม่นอันนี้เนาะค่ะ ไปขอฮานอย4ตัวจะแม่นอันนี้ ชุดฮานอย4ตัวค่ะ บ่ค่อยเห็นนะ จ้ะนี่ ชุดฮานอย4ตัวนี่เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ ค่ะ แม่ตุ้ยจะโชว์ให้อีกรอบนึงว่าหันบ่ค่อยนั่นปานใดอ่ะ ก่อนจะจบคลิปค่ะ เฮงๆปังๆลำๆรวยๆกับฮานอยพอลี่มื้อนี้ โชคๆมันๆใส่ปีใหม่เนาะค่ะ เก็บเงินไว้จะกินปีใหม่ ถือฮานอยซุมื้อซุมื้อ มื้อละ4 บาท 5 บาทค่ะจนกว่าสิฮอดปีใหม่ก็คงจะได้หลายกันอยู่เนาะค่ะ FC ก็ได้ FC อุ้ยลม พุ่นน่ะ FC โชคๆมันๆกับฮานอยพอลี่มื้อนี้ สวัสดีค่ะ เอาค่ะ ตีบัดเลขไล่มันล่มค่ะเอา ค่ะเอาแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะล่ม